การทำงานเนี่ยที่เป็นเฉพาะตัวของนักสังคมสงเคราะห์เนาะตั้งแต่แบบการรับเรื่องการสอบข้อเท็จจริง
ทำงานกับประชาชนทำงานกับสังคม ทุกอย่างที่ขับเคลื่อนในแต่ละวันอะเราต้องรู้
อืม
ใจดีให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คุณก็ต้องพัฒนาตัวเอง
โอกาสพิเศษที่เราเนี่ยได้มาพูดคุยกับนักสังคมสงเคราะห์ของสำนักงานการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะให้พี่ๆเนี่ยแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับ อ่า ชื่อฮานาฟีบากานะครับ ชื่อชื่อเล่นชื่อฟีนะครับ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ อ่า สังกัดศูนย์บริการคนพิการจังหวัดปัตตานี อยู่ภายใต้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลติฟ้าสุหลงนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้านะคะ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ ก็อยู่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานีเช่นเดียวกันนะคะ จะอยู่ภายใต้กลุ่มการพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ ก็จะแบ่งย่อยมาอีกค่ะ อยู่ในงานเด็กและเยาวชน
สวัสดีครับ ชื่ออาทิตย์หลังยาหน่ายครับ นักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการครับ ก็สังกัดเดียวกับพี่ฟ้าเลย ก็คือกลุ่มการพัฒนาสังคมและสวัสดิการครับ ดูแลงานเด็กและเยาวชนเหมือนกันครับผม
สำหรับการทำงานนักเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยพี่คิดว่าแบบมีความรู้ในด้านไหนบ้างที่แบบเราขาดไม่ได้เลยอะไร
ความรู้หลักก็คือความรู้สังคมสงเคราะห์เลยที่เราเล่าเรียนมานะครับ
อือหือ
มันต้องมีความรู้องค์ความรู้ที่เราเรียนมา ถ้าไม่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์เราทำงานไม่ได้
นอกเหนือจากความรู้สังคมสงเคราะห์แล้วยังมีความรู้รายวัน ที่แบบนักสังคมเองเราต้องเรียนรู้
อ่า
อืม
หาข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าส่วนหนึ่งเราทำงานกับคนเนาะทำงานกับประชาชนทำงานกับสังคม ทุกอย่างที่ขับเคลื่อนในแต่ละวันอะเราต้องรู้
อืม กระบวนการทำงานเนี่ยที่เป็นเฉพาะตัวของนักสังคมสงเคราะห์เนาะตั้งแต่แบบการรับเรื่องการสอบข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยค่ะกระบวนการเหล่านั้นคือมันมีความเฉพาะตัวเนาะที่ถามว่าคนอื่นทำได้ไหมก็สามารถทำได้แต่ว่านักสังคมสงเคราะห์จะมีความเป็นวิชาชีพที่มีความเฉพาะตัวที่นำองค์ความรู้ที่เราเรียนมาค่ะมามาปรับใช้ในแต่ละขั้นตอนเนาะ
นอกจากความรู้เนี่ยเหมือนเวลาเราไปลงพื้นที่แบบได้มีเคสอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่มีทักษะหรือเทคนิคที่อยากจะแชร์บ้างไหมคะว่าแบบแต่ละคนอาจจะมีทักษะหรือเทคนิคที่แตกต่างกัน
ทักษะสังคมสงเคราะห์เราก็ต้องดูว่าในเคสบางเคสเคส by เคสเราก็ต้องใช้ทักษะอาจจะก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์หรือจะไปพูดคุยเราก็ต้องสังเกตก่อนว่าเคสนี้เป็นแบบไหนอ่าเราก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกัน
อืม การลงพื้นที่เนาะเราจะลงไปเลยทันทีอ่ะมันไม่ได้มันต้องประสานงานเนาะว่าจะประสานใครบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเพราะว่าบางทีเราเข้าไปเราไม่รู้ว่าบางพื้นที่อาจจะบ้านเรามีเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์ความไม่สงบของความ
อืม
อืม
ปลอดภัยดังนั้นทักษะการประสานงานก็เป็นสิ่งสำคัญ
เรื่องสัมพันธภาพ
อ่
อ่า
เนาะเพราะว่าเราทำงานแล้วประสานงานแล้ว
า
การที่จะทำงานต่อเนื่องกับเขาได้อะรวมถึงเคสด้วยอะสัมพันธภาพสำคัญมากเนาะแล้วก็ในเรื่องของการฟังการสื่อสารยังไงก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อืม
อ่าที่นักสังคมสงเคราะห์ได้เรียนมา ก็มีการปรับใช้อาจจะใช้ทักษะอาจจะเกิดขึ้นในแต่ละวัน
อืม
แปลกๆใหม่ๆและแต่แต่ละเคสอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม ทักษะสำคัญที่สุดก็คือนักสังคมสงเคราะห์เองอ่ะต้องมีข้อมูลของเคสก่อน
อืม
อ่า
อืม
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่มีข้อมูลของเคสนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปต่อยอดได้
อืม
ดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเป็นทักษะเฉพาะตัวหมดเลย
ลงพื้นที่หรือว่าทำเคสเนี่ยพี่แบบมีการใช้เครื่องมืออะไรบ้างแล้วหนูอยากถามว่าเออเครื่องมืออะไรที่พี่คิดว่าสำคัญที่สุด
ทักษะทุกอย่างเนี่ยหรือว่าเครื่องมือต่างๆที่ที่มาใช้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำมาหากินในการทำงานกระบวนการ
ถ้าเหมือนในของพมจเองครับก็คือหลักๆเราจะมีเครื่องมือในด้านของการประเมินผู้ประสบปัญหาทางสังคมเนาะ
อือฮึ
อืม
ที่จะใช้ในการสอบทุกๆเคสเกือบจะได้สอบด้วยเครื่องมือนี้หมดด้วยความจำเพาะของเคสแต่ละเคสไม่เหมือนกันนักสังคมเองเราก็จะต้องดึงพวกเครื่องมือที่เคยใช้ในช่วงเรียนพวก genogram
ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์เนาะ
eco map หรือว่าต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้เนาะพี่ฟ้า
การสังเกตแล้วก็การเอ๊ะว่าแบบ
อืม
อืม
เอ๊ะแล้วอ่าเคสเรากับคนนี้ล่ะเขาโอเคไหมกับคนนี้ล่ะอะไรเงี้ยเครื่องมือสำคัญที่แบบ
อ่า
อย่างแรกเลยเนาะที่เราจะทำเวลาลงเคส
อืม
มีเครื่องมืออื่นที่ตัวนักสังคมเองเราก็ต้องเหมือนเรียนรู้เพิ่ม
พัฒนาใช่
อืม
ทางเครื่องมือทางจิตวิทยาเองในการประเมินอ่าสภาวะซึมเศร้าอันนี้ก็
อ่
อืม
จำเป็นเหมือนกัน
า
มือมันมันมาจากตัวเองเครื่องมือ
อ่า
อ่า
อะไรรู้ไหมมันเป็นเครื่องมือที่สังเกตคน
อืม
บุคคลอะไรเงี้ยเช่นทำไมเราพูดคุยกับเคสนี้เคสนี้ไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันจะเป็น
อืม
อ่า
อ่าเครื่องมืออย่างหนึ่งที่
อืม
ที่ตัวเองอ่ะมันต้องผลิตออกมาเองว่ามันต้องเอ๊ะตลอดเวลา
ลงพื้นที่บ่อยๆเจอเคสบ่อยๆอะค่ะมันจะเกิดทักษะเฉพาะตัวของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปคือเหมือนเราก็จะเลือกทักษะมาปรับใช้ให้มันเหมาะกับบริบทของเรากับของเคส
อืม อืม อืม
อยากรู้ว่าเหมือนตั้งแต่ที่พี่ได้เริ่มทำงานเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยมีประสบการณ์ไหนที่พี่รู้สึกภูมิใจมากที่สุด
ทำงานสังคมสงเคราะห์มาเนี่ยเราทำงานมาสองด้านเนาะ
อ่า
อืม
ด้านแรกก็คือนักสังคมสงเคราะห์สังกัดบ้านพักเด็กอ่ากับนักสังคมสงเคราะห์สังกัดพมจพูดถึงสังกัดบ้านพักเด็กก่อน
อืม
ถ้าหากว่าเป็นเด็กหรือว่าครอบครัวที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบเขาสามารถที่จะไปใช้ชีวิตข้างนอกโดย ชีวิตเขามีความสุขขึ้นเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดมันก็จะมีเคสภายในกับเคสภายนอกเนาะเคสภายในหมายถึงว่าเอามาคุ้มครองก่อนที่เขาเดือดร้อน
อืม อืม
พอคุ้มครองเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีใครดูแลจริงๆเราก็ต้องส่งเข้าสถานอันนี้มันเป็นที่สถานสุดท้ายแล้ว
อืม
เป็นที่สุดท้ายที่เขาจะไปอยู่พมจจะเป็นเคสภายนอกส่วนมากอาจจะเป็นเคสภายนอกอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะต้อง follow up ติดตามอะไรเงี้ยเคสอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นเป็นครอบครัวเนาะเป็นครอบครัวคนพิการที่ไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้เนาะอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเหลืออ่าเกี่ยวกับสวัสดิการเนาะสิทธิสวัสดิการของเขาให้เต็มที่พอเราช่วยเหลือเนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองโดย
อืม
พาลูกๆมีรายได้มากขึ้นส่งเรียนหนังสือได้อันนี้ก็คือความภูมิใจของตัวเองเนาะ
อือหือ อืม ค่ะของพี่ก็จะเป็นเอ่อมัน part การทำงานนะคะมันจะมีการให้ความช่วยเหลือเคสเนาะที่แบบในเรื่องของทุนประกอบอาชีพเนาะ
อืม อืม
เอ่อค่าเลี้ยงดูเด็กในครอบครัวอุปถัมภ์อะไรเงี้ยค่ะหลายๆเคสที่เราเจอเนี่ยเราจะให้ทุนประกอบอาชีพเหมือน ถ้าถามว่าจำนวนเงินห้าพันบาทมันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นเนาะกับเศรษฐกิจตอนนี้ที่ของราคามัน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 
อืม อืม
ก็สูง
มันสูงขึ้นแต่ว่าห้าพันบาทอะค่ะสามารถทำให้เขายังคงอาชีพที่หารายได้แม้จะเล็กน้อยอะค่ะเขายังสามารถต่อยอดแล้วก็ไปต่อได้ซึ่งหลายๆเคสที่เราช่วยเป็นเงินเงินทุนประกอบอาชีพอะค่ะเขาจะยังสามารถเอ่อ
อืม
เหมือนพัฒนาตัวเองไปได้แล้วก็เลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัวได้
จะเพิ่งจบมาสามปีประสบการณ์การทำงานอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็อาจจะมีความหลากหลายนิดนึง
อืม
ก่อนหน้านี้ครับก็คือส่วนหนึ่งพี่เคยอยู่ เอ็น จี โอ มาก่อนทำงานกับมูลนิธิอ่าเราทำงานใน part ของนักสังคมสงเคราะห์ที่ปฏิบัติงานควบคู่กับจิตวิทยาไปด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งเราอ่ามีในเรื่องของการ
อืม
consult ครับให้คำปรึกษากับเด็กๆทุกคนทั่วประเทศไทยจะทักจะโทรมาคุยกันผ่านมูลนิธิสายเด็กเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ได้มีกระบวนการเรียนรู้แหละเกิดทักษะเทคนิคต่างๆที่ใช้ในการให้คำปรึกษาเนาะ
อืม
อืม
จากนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสมาทำงานต่อใน part ของนักสังคมสงเคราะห์ในโรงพยาบาลบำบัดยาเสพติดเนาะสถาบันบำบัดยาเสพติดแห่งชาติก็ได้ใช้ความรู้ในเรื่องของการให้คำปรึกษามาคุยกับเคสแล้วได้เรียนรู้เรื่องยาเสพติดมากขึ้น
อืม
สุดท้ายได้มีโอกาสกลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
กลายเป็นว่าทั้งสองส่วนที่มันได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้ครับที่ทำงานมาได้กลับมาใช้กับในพื้นที่เราจริงๆก็อาจจะยังไม่ได้มีเคสที่เห็นเป็นรูปธรรมมากเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเริ่มกับที่นี่แต่แต่คิดว่าสามารถนำความรู้มาปรับใช้ได้แหละ
งานของนักสังคมสงเคราะห์ในพมจค่ะต้องทำงานร่วมกับองค์กรไหนๆบ้างคะ
นะสังเอ่อพมจนั้นจะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นเพราะมันเป็นเรื่องของชีวิตคนเนาะ
อืม
แล้วหน่วยงานอื่นก็ทำงานกับชีวิตคนเหมือนกันแต่อาจชีวิตคนแต่อาจจะสุขภาพเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณภาพ
อืม คุณภาพชีวิต
คุณภาพชีวิต
ชีวิต
อ่า
เรียกว่าเป็นการบูรณาการทีมสหวิชาชีพดีกว่าเนาะหมายถึงว่าพมจเนี่ยพมจจะทำงานเกี่ยวกับ
อืม
เชิงนโยบายด้วยเคสด้วยโครงการด้วยหลายๆด้านพมจเองก็เป็นคณะอนุหลายๆคณะอนุเช่นยกตัวอย่างคณะอนุกรมสุขภาพจิตคณะอนุของสปทอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่ว่าจะท้องถิ่นเองท้องที่เองอบตเองหรือว่าเทศบาลเองเราก็ทำงานหรือว่าปกครองเองเราก็ทำงานกับกระทรวงมหาดไทยก็ทำงานเพราะมันจะต้องคู่กัน
การที่เราเป็นนักสังคมเนี่ยพี่มีแบบเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรระหว่างการทำงานไหมแล้วก็พี่จัดการกับปัญหานั้นยังไงบ้างอืม
เหมือนจริงๆเราเองก็ทำงานกับปัญหาเนาะ
ประสบการณ์
อืม
สังคมเองอาจจะไม่ใช่แค่พมเองเราทำงานกับปัญหาอยู่แล้วแต่พมอาจจะเป็นปัญหาที่บ้านหน่วยงานที่นักสังคมต้องลงเยี่ยมบ้านหรือว่าไปจนถึงหน้าบ้านของคนเลยอะก็คือพมจ
อืม
พม
ใช่
อืม
ทีนี้พอมันอยู่กับปัญหา มันก็ต้องกลับย้อนกลับมาที่ตัวนักสังคมเองเนาะว่าเราจะสร้างความเข้มแข็งของเราได้ยังไง จะรับมือยังไงให้ให้การอินนั้นไม่ได้มากระทบกับร่างกายของเราเพราะว่าเราไม่ได้จบแค่เคสเดียวเนาะเรา
อืม
ใช
ยังมีอีกหลาย่เคสที่เราต้องทำงานแล้ว ตัวเราเองก็อาจจะเผลอเป็นเคสให้กับตัวเองได้ด้วย
อ่า
พยายามจะต้องตัดปัญหาให้ได้เร็วที่สุด รับเสร็จแล้วตัดจบ ตัดจบในที่นี้คือหมายถึงว่าตัดในหัวเรานะคะแต่เราไม่ได้ตัดการให้ความช่วย
อ่า
อ่า
เหลือ การให้ความช่วยเหลือยังคงเป็นการวางแผนแต่ว่าเราจะต้องตัดในความคิดตัวเองคือหมายถึงว่ารีบตัดให้จบเพื่อจะรับต่อเคสใหม่เข้ามา
อ่า
ทุกคนจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์หรือนักจิตวิทยาหรืออ่าวิชาชีพอื่นๆก็แล้วแต่ที่ที่ทำงานตรงนี้วิธีวิธีการรับมือวิธีการแก้ไขปัญหาของตัวเอง
อ่า เหมือนเราเป็นคน sensitive อะค่ะแล้วแบบพี่คิดว่าสามารถเป็นนักสังคมสงเคราะห์ได้ไหม
sensitive เป็นนักสังคมสงเคราะห์ได้ แต่เราต้องรู้บริบทว่าเราจะ
อ่า
sensitive เรื่องอะไร เรา เข้าไปมีความรู้สึกได้ในขณะที่เขาเล่า
อืม
แต่เราจะไม่รู้สึกออกมาว่าฉันกำลังเศร้ากับคุณอยู่นะ
อ่
อ่า
อ่า
า
ใช่
อินได้
ใช่ใช่
อินได้ตามที่เขาบอกเราก็ต้องมีการวิจารณญาณด้วย พิจารณาด้วยว่าเฮ้ยเคสนี้เป็นแบบไหนจริงหรือเปล่า
ก็เหมือนหนูสงสัยว่าสำหรับคนที่จบสังคมสงเคราะห์กับคนที่ไม่ได้จบ สังคมสงเคราะห์เนี่ยพี่คิดว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างไหมมันแตกต่างเนาะอ่าอ่ะพี่พี่อาจจะยกตัวอย่างก็แล้วกัน ในมุมของพี่อ่ะ พี่อ่ะโอเคเรียนสังคมสงเคราะห์มาเราเรามีเรามีเรามีทักษะเทคนิคเฉพาะตัวในการที่จะทำงานด้านนี้โดยตรงอาจจะยกตัวอย่างเนาะพอเราลงพื้นที่ไปเราเจอเด็กพิการที่เกี่ยวกับสติปัญญาตรงเนี้ยเราไม่ได้เรียนศาสตร์และศิลป์ทางด้านนี้เราจะประเมินไม่ได้
อ่า อืม
หากใครจบตรงและได้มาทำงานตรงสายมากที่สุด มันก็อาจจะตอบโจทย์
มีคุณภาพ
ด้วยใช่
กับกับตำแหน่งนั้นได้
กว่า อ่
ใช่
มากกว่าแต่หากสมมุติว่าวันหนึ่งมันมีบางอย่างเอื้อ
า
ให้คนคนหนึ่งได้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ตรง แสดงว่าก็ต้องมีโจทย์ให้คนนั้นว่าเขา
อืม
อืม
เองจะต้องเพิ่มการเรียนรู้ไหมหรือเขาต้องทำยังไงให้มัน
อืม
อืม
ถูกต้อง
อ่า
วิชาชีพสังคมสงเคราะห์อะไรเงี้ยในตัวพรบเองก็ระบุเนาะว่า
ใช
นักสังคมสงเคราะห์วิชาชีพคือใครอะไรเงี้ยค่ะผู้ปฏิบัติงานนักสังเอ่อผู้ปฏิบัติงานสังคมสงเคราะห์เนี่ยคือ
่ อืม
คือใคร
ใครเขาก็ระบุชัดเจนว่าอ่ะเป็นคนที่จบ เอ่อด้านสังคมสงเคราะห์อะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่ง
สังคมสงเคราะห์
การมีพรบตัวนั้นน่ะมันก็เหมือนพรบวิชาชีพพยาบาลที่คนเป็นพยาบาลก็ต้องเป็น
อืม
จบพยาบาลเป็นพยาบาลสังคมสงเคราะห์เช่นเดียวกันมันก็มีทักษะที่เฉพาะ
พี่ได้
เฉพาะตัว
ตัวเนาะเหมือนพวกเราเองก็ผ่านการฝึกฝนเนาะฝึกหนึ่งสองสามมาเราก็ถูก
อืม
อืม
เทรนมาตั้งแต่แบบแรกๆที่จะได้รับทั้งหมดไม่ใช่พวกเราเป็นองค์กรแล้วก็ที่สำคัญคือผู้
ผู้รับบริการ
ผู้ได้รับบริการ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะที่ได้มาแชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย